นี่เดี๋ยวเรามาดูที่หอดูดาวกันนะครับ ในแมปก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน
ได้
ว่ามีอะไรบ้างนะครับ พี่แม็กซี่พี่โมเซ่เข้าไปเลย ไปสำรวจกัน
อะไรอ่ะให้คำพูดด้วย
อ้าวมีคนอยู่
ให้คำพูดด้วยอ่ะ
อ๋อ เขาก็ให้เราสำรวจรอบๆได้นะ
เขาบอกว่าอะไรเนี่ย
มันเป็นสถานที่ก็ทางวิทยาศาสตร์นั่นแหละ
เดี๋ยวนะ
เผื่อบางทีเราอาจจะมีประโยชน์ช่วยเหลือเขาได้ เขาบอกว่ามันอาจจะเป็นสัญลักษณ์ของเอเลี่ยน โค้ดของเอเลี่ยน นี่เขาวงเอาไว้นั่นไงเห็นปะ Telescope Location มันบอกว่ามี4ที่รอบๆรอบๆ นี่ไงเราอยู่ตรงนี้เห็นไหมวงกลมมันคือเราอยู่ตรงนี้ เขาบอกว่ามีอีก3ที่ก็คือวงกลมนี้1อีก2 3 แล้วก็4นี่ไงเจ๊ เขาบอกมี 4 ที่หอดูดาวมี4ที่
อ๋อนี่ใช่ไหม นี่ใช่ไหม
ก็เนี่ยครับ มันมีอยู่4ที่ที่ว่าเป็นหอดูดาวอะครับ รอบๆ ตรง Wobbly Island นะครับ เขาบอกว่าแต่ละที่ก็จะได้สัญญาณเอเลี่ยนน่ะแตกต่างกัน เขาบอกว่าให้เราดูแต่ละที่เนี่ยสัญญาณเอเลี่ยนเห็นไหม มันจะเป็นโค้ด เนี่ยใส่ข้อมูลลงไป ถ้าคุณพบมัน ให้ใส่ข้อมูลลงไป และจำไว้ว่า ให้มองไปที่ท้องฟ้า <laughs> ให้ใส่รหัสพี่แม็ปซี่ รหัสเอเลี่ยน
เขาใส่ว่าอะไรดีอะ
ไม่ เราต้องหาให้ได้ก่อน มันโค้ดแรกอยู่ไหนอะโค้ดแรกเราต้องหาโค้ดแรกก่อน โค้ดแรกอะที่นี่มันเป็นที่แรก นี่นะครับ โอ้ เห็นดาวเทียมเห็นอะไรด้วยอะ ต้องเลื่อนดูนะครับ ว่ามันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า จรวด เห็นจรวดนะครับ จรวดเดินทาง โอ้ อะไรเนี่ย เหมือนเป็นสถานีอวกาศขนาดใหญ่เลยนะครับ เฮ้ย เห็นแล้ว เมื่อกี้เห็นอะไรอ่ะ เป็นจานบินนะครับ นี่ไง ฟังเสียงสัญญาณ 1 2อ๋อ 2นะครับ เขาส่งสัญญาณมาติ๊กติ๊กก็คือ2ทีก็คือ2นะครับ โอเคสำหรับที่นี่ก็ส่งสัญญาณมาเป็นโค้ดเป็น2พี่แม็ปซี่2ที
เราจะไปหา
อ้าวสีเขียวพี่โมเซ่พี่แม็ปซี่ใส่เลย
ลด speed หนึ่ง
โอเคไปงั้นเดี๋ยวเราไปกันอีก3ที่
ถูกมาเรียก
แม็ปซี่พี่โมเซ่มานี่
หนูไม่ต้องขึ้นเครื่องบินก็ได้เพราะหนูมี
แล้วเขาบอกตรงไหนอะ
ตัวน้อยตัวนี้
ขึ้นมาด้วยกัน
หนูกำลังมาอยู่
ไป
หนูรอตรงนี้จะไปไหนอ่ะ
จะไปตรงที่ว่ามันมีนั่นอีกอะมันมีที่สัญญาณเอเลี่ยนใช่ตรงนั้นอะสี่ที่
นี่หรอ
เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูจุดอีกจุดหนึ่งนะครับที่ว่า มันเป็นเหมือน ส่องกล้องดูดาวนะครับ แต่ละคืนก็เร็วอยู่นะครับ
เฮ้ยเจอบัว เจอบัว
พี่โมเซ่ถอยก่อน
ได้
เดี๋ยวดูว่ามันส่งสัญญาณมากี่ตืด ต้องดูก่อนนะครับ สำคัญเสียงผึ้งพี่โมเซ่มากเลยอะนึ ตลอดเลยอะ
ทำไมอะทำไมต้องรำคาญ ก็หนูเป็นสัตว์เลี้ยงนี่เข้าใจไหม
1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7 8 8
แปดเหรอ
ไป
โอเค งั้นเดี๋ยวไปกัน
8 นะครับ 8 ครั้งส่งสัญญาณติ๊ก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 มา 8 ครั้ง เดี๋ยวไปขึ้น UFO นะครับ แล้วก็ไปใส่ไปที่อื่นเลยไหม ไปที่หอดูดาวอื่นเลยไป
เราจำได้เหรอ
เอฟที่จอด UFO ไว้ตรงไหน
UFO ไว้ตรงนี้
อ๋อนี่ไง ไป UFO นี้ได้จากการปลดล็อกที่ Secret Base นะครับ ก็คือฐานที่มั่นที่ความลับ
ได้
มันเท่มากเลยนะครับ เฮ้ย อย่าเพิ่งขึ้นไปดิ
ไม่หนูไม่ขึ้นหนูไม่ขึ้น
อย่าเพิ่งไป
ขึ้นได้ไหม
รอด้วย
กระโดดได้ไหมไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ อุ๊ย มึน อุ๊ย
<laughs>
มึนเลยอ่ะ
แต่ดีที่ไม่ตาย
อ่ะ โอเค ขึ้นละ
โอเค
ไปเลย โอเคนะครับ
ตรงไหนอีกอะ
เดี๋ยวเราไปอีกที่หนึ่งนะครับ
อันนะ
เดี๋ยวถ้าถึงแล้วเดี๋ยวจะให้ดูกันนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เราจะดูดาวได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกที สีเหลืองนี้8ครั้งนะ พี่แม็ปซี่อย่าลืมด้วย สำรวจเลยว่า บ้านที่หอดูดาวมันมีตรงไหนบ้าง สำรวจหน่อย
บ้านนี้มีไหม
มี
ไม่มี
สลิปได้ขอสลิปก่อน
อย่าเพิ่งสลับดิ
ได้แต่ว่าต้องหลับสามคนนะดิ
อย่าเพิ่งหลับใช่ต้องสามคนหลับถึงจะได้
บ้านที่มีขอบนี้หรือเปล่า
บ้านนี้ป้าทำไมดูใหญ่จัง
ใช่ต้องสำรวจหาให้ได้นะ
เอาเป็นบ้านที่เอาไว้ขายนี่ เราจะเข้าได้เหรอ
ใช่ ราคาเท่าไหร่อ่ะพี่โมเซ่ดูให้หน่อยดิ
ได้
For sale
2,000
2,000
2,000 โอเค
ต้องสู้นะไม่ได้
เดี๋ยวนะลองดูรอบๆบ้านน่าจะอยู่รอบๆบ้าน
อันนั้นต้องมีเงิน
อันนั้นหรูกว่า
ไม่น่าจะอยู่ในบ้าน อยู่รอบบ้านแน่ๆเลยไม่น่าจะอยู่ในบ้าน
ใช่ใช่
สรุปบ้านนี้คือไม่เจอนะหนูลองดูรอบๆแล้วไม่เจอเลยเลย
รอบบ้าน บ้านหลังนี้มีจอดรถมอเตอร์ไซค์จอด
ต้องลองเข้าไปด้วย
ดูไม่ได้อ๋อเจอแล้วนี่ไง อยู่บ้านหลังนี้โอเค
สีแดง
อยู่ที่บ้านหลังนี้นะครับ
เหลือง8แดงเท่าไหร่
เดี๋ยวดูก่อน มีพี่งัว
เหลืองใช่เราเห็นแล้ว
พี่งัวรออยู่ในอวกาศ
แปดเหลือง
เดี๋ยวต้องดูนะครับว่ามันส่งสัญญาณมาเท่าไหร่1 2 3 1 2 3 3ครับ โอเคไป
3
แดง3
เหลือง8แดง3ไปเลยเราขึ้น UFO กันต่อ เดี๋ยวถ้าถึงจุดที่ต่อไปที่เราจะต้องส่องกล้องเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆให้ฟังเสียงอีกทีนึงนะครับว่าส่งสัญญาณจาก UFO เป็นจำนวนเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวขอขึ้น UFO <laughs> เดี๋ยวขอขึ้น UFO ดูกับดู UFO นะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับสำหรับการดูดาวนะครับเนี่ยครับเพื่อนๆ มันอยู่ในแมปตรงนี้นะครับ มันจะเป็นบ้านหลังนี้นะครับรูปทรงนี้เลยบ้านหรูนะครับซึ่งถ้าเราไม่ได้ซื้อเนี่ยเราไม่สามารถเข้าไปในตัวบ้านได้นะครับนี่กล้องจุลทรรศน์ สำหรับไม่ใช่กล้องจุลทรรศน์นะ <laughs> โทษนะครับกล้องโทรทัศน์ครับสำหรับดูดาวนะครับ ถ้ากล้องจุลทรรศน์นี้เอาไว้ดูพวกจุลินทรีย์ตัวเล็กๆอันนี้กล้องโทรทัศน์นะครับ เดี๋ยวผมดูสัญญาณที่ส่งมาจาก UFO นะครับว่ามันกี่ตึ๊ดนะครับ นี่ไง 1 2 3 4 5อีกรอบหนึ่ง 1 2 3 4 5 5นะครับตัวนี้คือ5โอเค
สีฟ้าคือ5 เนาะ
งั้นเราไปที่โดมใหญ่นั้นเลยแล้วเดี๋ยวเราไปใส่ข้อมูลก็คือจบ โอเคนะครับ
ไม่รู้ว่าจะได้อะไรยังไม่รู้
พี่โมเซ่ขึ้นมา อ๋อให้พี่เป๊ปซี่บังคับดีกว่า
มันก็บังคับอยู่นะ
ไปเลย ไปเลยไปเลยไปโดมสีขาวที่อยู่ใกล้ๆนั้นเลยอยู่ใกล้ๆเรารีบไปเลยอยู่ซ้ายมือนั่นน่ะไปเลย
ได้เลยหนู mark ที่ให้ เห็นละ โอเคกดนี้ขึ้น
ไปเลยไปเลยนั่นน่ะอยู่น่ะนั่นแหละไปเลยอยู่ซ้ายมือเนี่ยตรงเนี้ยไปเลย
ไม่ถึงนาทีแล้วก็ถึงละ
ใช่ใช่ จะได้เสร็จสิ้นภารกิจการปลดล็อกนะครับแต่ว่า เหมือนกับว่าเราต้องไปหาของชิ้นหนึ่งให้กับนักวิทยาศาสตร์นะครับหลังจากที่เราได้โค้ดแล้วพี่โอเซ่ระวังตกน้ำนะ
ไม่ตกเพราะว่าหนู รู้แล้ว
ไปเดี๋ยวพี่แม็ปซี่ไปใส่ตัวเลขเลยค่ะ
พังยากจริงๆด้วย UFO
ใช่ UFO มันแข็งแรงมากมากๆเลยแหละ
เหลืองแปด
ไปไป ไปช่วยกันใส่
อันนี้เขียวคือ2เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็แดงคือสาม
แดง3เหลือง8แดง3แล้วเมื่อกี้5
นี่แดง แดง
ห้าสีฟ้าคืออะไรนะ
5
โอเคหนึ่ง
แดงสาม
สอง สาม สี่แล้วก็ห้า
ใช่เรียบร้อย
เราไปคุยกับผู้หญิงดูสิ
ใช่ค่ะ เราไปคุยกับผู้หญิงเขา
เอาถูกจริงด้วย
ถูกไหม
อ่าฮะถูก ต้องกดปุ่มก่อนปะ
ใช่กดปุ่มหรือเปล่า
เออ
ใช่ ว้าวคุณสามารถแก้ไขมันได้สามารถแก้ปัญหานี้ได้ 4ตัวเลข สัมพันธ์กัน นี่ไง มันจะพาไปยังจุดที่ จุดนี้ไงพี่แม็ปซี่เปิดดูเลยในแมป
อ๋อโอเค
ใช่หนู เคยไปดู
ใช่เขาบอกว่าให้เราไปหาของที่จุดนี้
ใช่หนูเห็นแล้ว
โอเคเดี๋ยวหนูพาบิน UFO ไป
ได้หนูปักหมุดหรือยังคะ
ทุกคน
ปักแล้วค่ะ
โอเคไปเลย
ป๊าป๊าหนูขอบอกตอนที่หนูจะไปหา
ชัวร์นะ
ชัวร์แล้วค่ะ
เอเลี่ยนอ่ะหนูขอบอกหนูแค่เราไม่บอก
มันต้องไปหาของนะครับจุดนี้
ใช่
แล้วเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปยังจุดนี้นะครับ
ใช่มันมีเพชรมีเพชร
เดี๋ยวถ้าถึงแล้วเดี๋ยวจะพาไปอีกทีนึงนะครับพาให้ดูกัน ตรงนี้นะครับก็คือที่เราจะต้องมาเอาของที่เอเลี่ยน
นี่ที่เราเก็บ
ให้โค้ดมานะครับซึ่งก็อยู่ตรงนี้มันคล้ายๆเป็นอะไร
รองเท้า
ได้มันเป็นรองเท้า
เอ้ยเป็นรองเท้าโอเคถือขึ้นมาเลย
เลย
ไป
แหละ
โมเซ่โมเซ่โมเซ่ลองถือกับพี่นะได้ไหม เปิดจะแน่นหนาขึ้น
ลองช่วยกันถือซิมา
เราช่วยกันถือ
คือสองคน
เด็กๆ
แล้วโมเซ่ก็ต้องเอามืออีกอันหนึ่งเกาะกำแพงเนี่ยนะไม่งั้นเดี๋ยวมัน
ได้
ไปเลย
แต่แป๊บนึงเจ๊ยังไม่ได้ถือ
ก็ จับถือ
พร้อมยัง
โมเซ่ถือได้ใช่ไหม
พร้อมหรือยังเด็กๆ
จะถือ
แล้วก็เอามือเกาะกับโต๊ะหรืออะไรก็ได้ด้วยอีกอันหนึ่ง โอเคเดี๋ยวจะลองดูนะ
แล้ว
เอาหอขึ้นแล้วนะ
แต่อย่าขับแรงเกินไปเด้อ
ได้ แล้ว
เดี๋ยวมันตก โห หนูกลัวหนูเป็นแบบ ตึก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 บักจัง มันดูไม่น่าไว้วางใจ
เด้งหรือเปล่า
แต่ก็ยังได้อยู่ ช่างใหม่เดี๋ยวบอกแต่บางทีมันแบบบอกไม่ทันอะมันก็ตึกตึกตึกกระเด็นออกไปเลยอะหนูนี่ก็งงเหมือนกันเกมนี้ ไม่หลุดใช่ไหมไม่หลุดหรอก ใช่พี่ยังอยู่ในรถอยู่ใช่ไหม
นี่ นี่ ไม่เป็นไร อุ้ยมีอะไรอยู่
ฝนตกจนแบบว่ามองอะไรไม่เห็นเลยอะ
ยังอยู่ยังอยู่
เพราะถ้าขนไม่ได้จริงๆก็ต้องใช้รถนะครับ เพราะว่ารถเนี่ยมันจะนิ่ง
ไม่ได้ตกใช่ไหมใช่ลองดูดีให้กัน
ยังแต่หนู ว่าที่จะฝนตกแต่ไม่มีอะไรตก
ใกล้ถึงแล้วเด็กๆ อีกนิดนึง
เสียงอะไรตึกตึกเมื่อกี้
ที่ผมปล่อย
เมื่อกี้เผลอปล่อยเหรอ
ใช่แต่หนูปล่อยกระเพแค่หนูแค่
แล้วมันยังอยู่ได้เหมือนเดิมไหม
เจ้ายังอยู่อุ้ย
เดี๋ยวนะ หยุดก่อนได้ไหมอะ
หยุดก่อนหยุดก่อน
แป๊บมันตก
ได้
โอเคได้ละ
โอเค จับไว้นะ ระวังด้วย จะจอดแล้ว
โมเซ่โมเซ่โมเซ่จับด้วยกันโอเค
จะลงจอดแล้ว
จับด้วยกันจับด้วยกัน ลงพลังการจับ
หนูกลัวแล้วว่า
จับอยู่กับสิ่งของสิ่งเดียว เมื่อกี้คือมันหลุดมือไงโมเซ่กำลังมึนอยู่ด้วย
กำลังลงจอดแล้ว ใจเย็นๆ เด็กๆ
โอเค
ปุ้ม
ไม่ไหวแล้วหนูกระโดดลงไปดีกว่า
ระเบิด
หนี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 
เอาไปให้ผู้หญิงเขา
ไปเอาไปให้พี่ผู้หญิงเขา
เรา
เรียบร้อย ก็คือให้เขาไปนะครับ เราก็จะได้เสร็จภารกิจในการ รับรหัสโค้ดนะครับ โอ้ อะไรนะ เธอเจอมัน
เฮ้ยนี่รองเท้า
อ๋อ Anti Gravity Moon Boots นะครับ มันเป็น รองเท้าที่สามารถเดินในแรงโน้มถ่วงได้ ก็คือสามารถทำให้เรากระเด้งดึงได้สูงนะครับ Anti Gravity ก็คือเหมือนกับว่า เราสามารถไม่เกี่ยวกับแรงดึงดูดนะครับ ก็คือทำให้แรงดึงดูดไม่มีผลกับเรา
อืม
เขาบอกว่าไอ้รองเท้าคู่นี้อาจจะตกลงมาจากยานอวกาศของเอเลี่ยนนะครับ และเอเลี่ยนกำลังบอกพวกเราที่จะให้เราหามัน ต้องคืนหรือเปล่าเนี่ย นี่เป็นเรื่องวันที่ดีของนักวิทยาศาสตร์เลยนะเนี่ย unlock นะครับ Moon Boots ได้แล
ใช่อยาก้ได้
วโอเค
อยากลงใส่เดี๋ยวไปใส่กันหน่อย
โอเคนะครับเพื่อนๆ
อือฮึ
เห็นแล้วนะครับกับการที่ปลดล็อกเนี่ยครับ Moon Boots นะครับ เราก็จะได้เห็นผู้พัฒนาเกมเขาบอกว่าเขาอาจจะเอาให้เราสามารถเดินทางไปที่ดวงจันทร์ได้
ลำบากมาก
ผมคิดว่าตัวนี้รองเท้านี้น่าจะต้องได้ใช้แน่นอน
ใช่
ก็วิธีการ จับการส่งสัญญาณของยานบินอวกาศ UFO นะครับ อย่างที่บอกในคลิปเลย แล้วก็จุด 4 จุดนะครับ 1 จุดก็คือที่โดมลำนี้ที่เราจะต้อง มาดูรหัสที่ส่งมาจาก UFO แล้วก็มาใส่ตัวเลข 4 หลักนะครับ ดูจากสัญญาณแล้วก็จำด้วยนะครับว่าสีอะไรกล้องดูดาวสีอะไรกล้องโทรทัศน์สีอะไร แล้วก็มาใส่ให้ตรงเลขสัญญาณที่ส่งมานะครับ โอเค เด็กๆเล่นอะไรกัน วันนี้ผมพี่แม็ปซี่พี่โมเซ่ขอลาไปก่อนนะครับ
<laughs>
ยังไงก็สำคัญกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกดติดตาม Subscribe ให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ สวัสดีครับ